อันนี้เราไม่กลัวหรอกเราบริสุทธิ์อยู่แล้ว แต่ว่าถามด้วยเหตุไอ้สงสัยปุ๊บ จะเรียกตรวจทำไมคนที่เรียกตรวจไม่มีคำตอบให้ด้วย จะบอกว่าเชิญครับ ให้ลงไปตรวจเยี่ยวก่อน แค่นี้ เห็นแล้วคนสงสัยอยู่ไหน สังคมจะอยู่ได้ก็ต้องมีอะไรที่มันดีๆกว่านี้หน่อยคำตอบแล้วก็ การทำงานผมว่ามันต้องถูกลักษณะ ผมไม่ต้องถามนะครับเพราะว่าเคยที่แล้วก็รอบนึงก็ถามไปแล้ว หัวหน้าควบคุมด่านคือใครคือใคร และก็ผมก็ไม่ต้องถามหรอกว่าคนที่ถือบัตรปปสหรือบัตรปวยส แล้วก่อนตรวจผมทำไมไม่มีบัตรปยสหรือบยสยี่สิบเก้า ไม่มีอะไรสักอย่าง ไม่มีลงบันทึกประจำวันอะไรก่อนตรวจหลังตรวจ เรียกเข้ามาแล้วก็ตรวจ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 ผู้โดยสารด้วยผมไม่ต้องถามว่าบัตรที่ห้อยคอมันมีความหมายอะไร ถ้าบัตรที่ห้อยคอมันมีความหมายคุณต้องต้องทำตามกฎหมายแล้วเอกสารที่ต้องให้เซ็นอยู่ไหน ไม่มี
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเชิญ
ท่านจิรเดชแก้วสว่างเจ้าพนักงานปปสผมไม่ขอดูนะ จะหมดอายุหรือไม่หมดอายุนี่ผมไม่อยากจะดู แต่ที่แน่ไม่มีอะไรผมเซ็นเลย
ก็เป็นการสุ่มตรวจไปเป็นการสุ่มตรวจอ่ะเรียบร้อยครับเชิญครับเชิญเชิญ
ไม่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 ครับสุ่มตรวจไม่สุ่มตรวจก็ต้องมีครับไม่งั้นคุณจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งผู้บังคับบัญชาการได้ยังไง